ขาดเสาหลักใจฟ้าอะคาเดมีเกือบ สามร้อย ชีวิตเคว้งหลังเกิดเรื่องฉาวค่าใช้จ่ายเดือนละ สอง ล้านหากไม่มีเงินคงต้องปิดตัวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนนาถศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ใจฟ้าอะคาเดมีหมู่ที่หกตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนในความอุปถัมภ์มูลนิธิอาทรประชานาถของอดีตพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุที่เน้นการสอนด้านกีฬาให้แก่นักเรียนโดยบรรยากาศยังคงมีการแข่งขันฟุตบอลของนักเรียนภายในสนามใจฟ้าอยู่นายปองชัยปานศิริประธานมูลนิธิอาทรประชานาถได้ประชุมกรรมการมูลนิธิถึงแนวการดำเนินงานของโรงเรียนนาถศาสตร์ภายในห้องประชุมโรงเรียนซึ่งภายหลังการประชุมได้เผยว่าขณะนี้ต้องรอผลการตรวจสอบมูลนิธิว่าเป็นอย่างไรซึ่งเราต้องดูแลเด็กๆถึงสองร้อยคนให้จนถึงสิ้นภาคเรียนเดือนกันยายนนี้แล้วจะคุยกันอีกทีว่าจะไปอย่างไรส่วนใจฟ้าอะคาเดมีที่มีค่าใช้จ่ายการจ้างโค้ชมาสอนฟุตบอลนั้นต้องยอมรับว่าตอนนี้เราไม่มีเงินต้องขึ้นอยู่กับใจของเขาว่าเขาจะยังพอสอนได้หรือไม่เพราะสุดท้ายหากไม่มีเงินเราก็ต้องปิดตัวลงและเราต้องวางแผนหาที่เรียนให้เด็กๆร่วมกับทางกระทรวงศึกษาธิการเนื่องจากเด็กบางคนไม่มีที่ไปขณะที่อาคารสถานที่ก็ต้องเป็นไปตามสภาพถ้ามูลนิธิต้องปิดตัวลงทรัพย์สินทั้งหมดก็ต้องตกไปเป็นของวัดพระบาทน้ำพุนายปองชัยยังกล่าวต่อว่าแม้ว่ามูลนิธิจะมีเงินแต่ก็ถูกอายัดไว้เบิกไม่ได้ตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายค่าไฟซึ่งก็ขอผ่อนผันอยู่รวมทั้งเงินเดือนโค้ชก็ยังพอดูแลกันได้ถึงหนึ่งเดือนซึ่งกำลังของช่องทางหารายได้มาสนับสนุนค่าใช้จ่ายแต่ไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนเพราะค่าใช้จ่ายตกเฉลี่ยเดือนละสองล้านบาททั้งค่าจ้างโค้ชค่าไฟ ค่าคนงานดูแลสนามดูแลคอกวัวและครูห้าสิบแปดคนส่วนที่ยอดเงินที่ถูกอายัดจำนวนเท่าไหร่นั้นตนเองไม่ทราบต้องไปดูโดยทางอำเภอได้มาติดตามการใช้เงินของมูลนิธิว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่ก็ดูแลเด็กด้อยโอกาสคนชราซึ่งเป็นนโยบายของหลวงพ่อที่ให้ไว้สำหรับตนเองเข้ามาทำงานที่นี่จะครบสองปีแล้วแต่มูลนิธิก่อตั้งและจดทะเบียนมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนสองห้าหกสองซึ่งตอนที่ตั้งตนเองเป็นเพียงกรรมการจนหมดวาระครั้งแรกหลวงพ่อเลยให้มาช่วยซึ่งก็มาด้วยความเคารพและศรัทธาในตัวหลวงพ่อเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหากต้องปิดตัวลงรู้สึกอย่างไรนายปองแชกล่าวว่าสงสารเด็กๆเพราะอยู่กันมาหลายปีตนเองไม่อยากให้ปิดแต่เหตุผลหลายอย่างไม่รู้ว่าจะเดินอย่างไรในฐานะที่ตนเองเคยเป็นครูและเป็นอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ สามสิ สิบสาม รู้สึกห่วงเด็กๆเด็กบางคนไม่มีที่ไปแต่ถ้าเขาอยู่ตรงนี้และไปถึงจุดหมายที่เรากำหนดไว้ก็สามารถเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าสนามฟุตบอลมีหน่วยงานหรือมีคนมารับช่วงต่อหรือไม่นายปองชัยตอบว่ายังทำไม่ได้ต้องปรึกษาทางกฎหมายนายปองชัยกล่าวว่าตอนนี้เราได้จ่ายเงินเดือนครูไปแล้วแต่เงินเดือนพนักงานและค่าไฟฟ้ายังไม่ได้จ่ายซึ่งก็ได้ไปผ่อนผันที่สำนักงานการไฟฟ้าเพราะเลยกำหนดมาเขาก็เห็นใจให้ผ่อนผันได้ถึงสิบห้ากันยายนจะต้องนำเงินไปจ่ายราว สี่จุดห้า แสนบาทต่อไปนี้เราจะต้องตัดไฟไปบางส่วนคงเหลืออาคารสำคัญที่จำเป็นต้องยอมรับว่าเราขยับอะไรไม่ได้เลยไม่รู้จะไปหาเงินตรงไหนมาประธานมูลนิธิอาทรประชานาถกล่าวด้วยความหนักใจ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ